มะเขียบมีอยู่ในนาขวาจะ บ่ได้ไปปลูกดอกในมะเขียบ เมื่อกี้เนี่ยมาแต่เบิ่งหน้า หน้ามันยังบ่โป่งเข้ามันยังบ่ทำโป่งก็เลย
โอ้เราไถรอบสอง
เออก็เลยค่อยก็เลยถ่ายบ่ได้ต้องรอมัน ต้องรอมันเขียวก่อน ที่ถ่ายแล้วมาเบิ่งกัน มากอันนี้ก็ยังก็มาลำไยเนาะพี่น้อง ตัวนี้ เออบ่มีก็ได้การอยู่ดอก ก็มะฮุ่งก็มี ข้อมะฮุ่งมันก็กินได้บางก้านมัน ที่เขากินก้านมันจะได้มะฮุ่งก็ได้ ไปเบิ่งอันอันพืชผักสวนครัวเจ้ากันเด้อ <laughs> โอ้ยนี่ไงอันนี้ก็เลยเบอร์อันมงอันนั้นมันได้ครบทุกอย่างเนี่ยมะเขือก็มี มะเขือมะฮุ่งหัวจะเคยก็มี เอาเสียบมะหอมเขาได้บัดนี้ เสียบหอมปีเขาได้บัดนี้หอมปีได้ครับนี่ เสียบหอมเขาได้ ถ่ายก็ก็เราไล่ไปผู้เดียวคนนี้แล้ว อืมมะฮุ่งครับเนี่ย บ่เพิ่งก็ได้กินมากแล้วเนี่ยมะฮุ่ง เบิ่งดอกดาวเรืองกันพี่น้อง เบิ่งดอกดาวเรืองกันเลย
น้องใหม่มานี่
มาส้มดอกดาวเรืองกันเด้อพี่น้องเด้อ ดอกดาวเรืองเขาคืองามอยู่ บุป่าบุดงมาได้ไหม มะฮุ่งกินได้บ่คือเป็นสีอย่างนี้นะ นี่ครับ ก็มะฮุ่ง เดี๋ยวจะพามาเบิ่งดอกดาวเรืองพี่น้องเด้อ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องดอก ดอกดาวเรืองได้นี่เด้อ เขาก็จะมีสวนผัก ผักมะถั่วเขาเขาใส่กินเบิดนั่นแหละมะถั่วก็ได้ อืม นี่ครับมาเบิ่งดอกดาวเรืองอันนี้กกซับอันนี้ อ้อยอยู่อย่างนี้อ้อยบ่นี่ กกอ้อยบ่นี่ พี่น้องดอกดาวเรือง ครับ ผักอย่างน้อกินกับก๋วยเตี๋ยวนะวะ ฮะเขาเรียกว่าผักอย่างก็กินกับก๋วยเตี๋ยวนี่ฮะ จำไม่ได้หรอผักอย่างบ่ เบิ่งสวนเขาพี่น้องเบิ่งสวนเขาอันนี้ นี่บรรยากาศนะพี่น้องเด้อ ติดหนทางนะพี่น้องเออ อันนี้มะเพชรเขาครับอันนี้ เดี๋ยวจะมือหนึ่งสิมาลอยของเพื่อน เออ เดี๋ยวรอพระเจ้าเขาเพอก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวพวก เอ่อดอกไม้ของเขานะครับติดหนทางพอดีนะพี่น้องเนาะ ก็สวยงามเลยพี่น้องเด้อปลูกดอกไม้ริมทางก็ได้ได้การ เออ จะไปถ่ายทางนาพุ่นละ มาวันนี้ครับผม เจ้าของเพิ่นสิเอาบักมี่ไปเมื่อกินเนาะ <laughs> มันก็เลยแม่นบักมี่ก่อน <laughs> เมื่อว่าขึ้นไปโลด นั่นตกลงมาเมื่อกี้เนี่ย
ยังยังไม่สุกง่ายนะ บ่เอาเอามือลง คือเก่าพันเนาะโอ้มันจะไป ข้างในอีกแล้วนี่
นะ
หน่วยตัวในอีกแล้ว
มีตัวไหนบ่
มันตัวนี้มันอะไร
ตัวไหนมันบอก พวก มันแตกกันเนาะ มันบีเนาะอันนั้นเนาะ มันเริ่มมีกลิ่นแล้วนะ กลิ่นหอม โอ้มันตกมาเลยแตกเนาะ อ๋อนึกว่ามันบีมันสุก โอ้ย มันมีควันมันก็จะจับยาก
อยากได้นี่เอ๊ะ
ฮะ เนี่ยนะครับได้ตรงนี้เมื่อกินแล้วบานเนี่ย อืม